ไปลูกปะ
Mamma.
ไปโรงเรียนเนาะลูกเนาะ
Titta.
Ja, titta ยามเช้า ไปสำรวจแต่ฮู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  Fågel เสียงนกกระโหลกฮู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  ไปแล้วไปโรงเรียนค่ะ
What? What?
บรรยากาศหกโมงเช้า ไปส่งเด็กๆเนาะค่ะ เฮ้ย สว่างแล้ว สว่างสว่างแล้ว แต่ก็หนาวเย็นหนาวเย็นอยู่จ้า เฮ้ยแมลวิน
Hej.
เฮ้ย En Porsche bil, vad har du för bil där?
En bil.
Jaha, Lina?
Och
Vad har Elina då?
ett
En giraff, okej.
Köra.
Ja. Kom här Mary. ดูต้นไม้ ต้นไม้ดอกไม้ ช่วงนี้ช่วงหน้าร้อน
Ha.
ป้าต้นนี้
Titta mamma.
สี่ร้อยสิบเก้าโครน
Ja.
เนี่ย <coughs> ต้นสมหน่อยแบบนี้ นี่ผัก อ๋อ นี่ก็ต้นมะเขือ หาสิบเก้าเก้าสิบ เขาก็คิดเป็นหกสิบเนาะ โอ้ หนูกับปลูกอยู่บ้านอยู่ อ่า ค่อยดู ต้นผัก แล้วจ้ะเนาะ ต้นสตรอเบอรี่ หยังก็มีเนาะจ้ะ
What's that? Mama.
Citron
Mama.
Citron aroma อา
What's that?
aroma โอเค
That
เดี๋ยวแปลรถเข็นแล้ว
Mama.
เอ ที เอ็ม ก็มี เอ ที เอ็ม ประเทศสวีเดนเขาเรียกว่า Bankomat โอเค เดี๋ยวพาเด็กๆเข้าไปแล้ว เข้าไปในร้านเนาะจ้ะ โอเค ไปวินเหรอ
No.
โอเค <coughs> เดี๋ยวจะหยิบเอาเอ่อมะเขือพวงเนี่ยเนาะจ้ะเนาะ อืม โลละสามสิบโครนจ้ะ อ๋อ โลละสามสิบโครนเนาะ Hej Melvin!
Jag Hej mamma. Jag har mamma.
Ja, snart. Ska betala först. อืม บรรยากาศในห้างนะจ๊ะ ก็จะเป็นโซนไผโซนมันอหย่างสิเนาะ โอ้ย
Ja.
พากันหิวข้าวแล้วลูก <laughs> โอเค เดี๋ยวจะไปจ่ายแล้ว ไปรับลูกค่ะ ไปรับลูก แล้วก็
Mina äta
แวะมาซื้อของเมลวิน
What?
เฮ้ย
Hej. Mina äta.
พากันถอดเสื้อกันหนาวออก
Mina äta, mamma.
มันแดด ถ้าแดดก็ลม เอ่อ ก็มาบัดนี้ ก็จักร้อนบ่ร้อน ซื้อของซื้อของกลับบ้านเนาะจ้ะเนาะ อาหารการอยู่การกินอาหารฝรั่งก็ต้องซื้อ อาหารไทยก็ต้องซื้อ เอ้ย
Ta
<coughs> พี่น้องจ๋า
där.
ของมันก็ขึ้นนั่นล่ะเนาะ ทุกอย่างล่ะ บ่ว่าแต่เรา ฝรั่งเขาก็รู้คือกันล่ะว่าของขึ้น ก็ต้องประยงประหยัดกันไปเนาะจ้ะเนาะ อยู่ให้ได้อยู่ให้เป็นเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เราก็บ่ได้วิ่งเข้าห้าง เราสิมีแต่ซื้อของไว้อยู่ไว้กิน ของไว้อยู่ไว้ใช้เนาะจ้ะเนาะ โอเคค่ะ
Candy.
บรรยากาศเนาะพี่น้อง
Um.
ฮัลโหล ฮัลโหล
D B.
Ja, det är fint. Nina då?
Candy. Mommy. Goodie.
อร่อยไหมลูก แหวเมลวิน แหวฮัลโหล
Mama. For you, Mama.
โอเค เมลวินมาว่าช่วยผมได้ไหม โอเค มามาเย็นไป
Okay. Mama,
โอเค แม่ช่วยลูกอ่าลีน่าแม่ช่วยโอเค โอเค <coughs> พากันไออีกแล้ว <laughs> ต้องใส่เสื้อผ้าให้เด็กๆแล้วพี่น้อง เพราะว่ามันหนาวเริ่มหนาวมาอีกแล้ว โอ้ย เดี๋ยวก็ถอด เดี๋ยวก็บ่ถอด
Na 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 na.
อ่ะ
Mama.
เออ ใส่เสื้อผ้าให้ลูกแล้ว ทั้งหนาวทั้งอันนั้น เดี๋ยวก็แดดมา
He.
เดี๋ยวก็ลมมาพี่น้อง เชื่อใจบ่ได้บรรยากาศ โอ้ย
What is this, Mama?
เราจะพาลูกกลับบ้านแล้วเนาะจ้ะเนาะ Ska vi กลับบ้านลูก Ska vi gå hem?
Go hem.
Ja, vi går hem.
Go hem.
Mm.